สวัสดีค่ะ วันนั้นวันนี้ดูบรรยากาศดิคะ ตกทั้งวันอีกเลยวันนี้นะคะ พระรามสาม ครึ้มมาแล้ว ผ้าก็ตาก ก็ยังไม่แห้ง ทำไงดี ผ้าจะได้ไม่ ผ้าจะเหม็นนะเนี่ย ถ้าไม่มีแดด ดูบรรยากาศด้วยกันนะคะ พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ตรงนี้ก็เป็นโรงรถ ที่จอดรถ เดือนละพันห้านะคะ ชมบรรยากาศ แล้วก็ ที่จอดรถ คันนี้ก็เป็นของแอดเองนะคะ คันที่สองก็เป็นของลูกชายแอดนะคะ ดูแมวขึ้นหลัง เอ้ย ข้างหน้ารถ เป็นรอย รอยแมว ดูหมา เฮ้ย มานอนอะไรตรงนี้ ไอ้ เสือ ฮะ มาเฝ้ารถให้เหรอ รถไม่ได้ล้าง ฝนตกเลยไม่ได้ล้างเลย สองคันก็สามพัน คันละพันห้า มัดจำก็คันละห้าพัน สองคันก็หมื่นหนึ่ง มัดจำที่จอดรถ เขาก็มีรีโมท ทางออกอยู่ทางโน้น ออกเข้าอยู่ทางเดียวกันนะคะ ตรงนี้ออกไม่ได้ เพราะว่าทางมันแคบ ก็เลยต้องไปออกทางโน้นทางเดียว ค่ะ ชมบรรยากาศและที่จอดรถด้วยกันเนี่ย กำลังโปรยลงมาอีกแล้ว โอ้ย ทำไงผ้าจะแห้ง เนาะ คือมาแล้ว เก็บไป เปิดพัดลมเป่า อุ๊ย หลังอานด้วยหมาตัวนี้ ลงรถมีหมาสองตัวไม่มีเจ้าของ ขาวตัวเมียด้วย นะคะ กำลังโปรยลงมา โอ้ยจะแดดให้หน่อยก็ไม่ได้นะบรรยากาศนี่ก็ ดูดิครึ้ม ก้อนเมฆ ยังไม่เก็บหรอก รอให้ ลงแรงๆก่อนถึงจะเก็บนะคะ ดู เป็นมาอย่างนี้เป็นอาทิตย์แล้ว นี่ก็เป็นบริษัทเขาปิด ไม่ค่อยมีคนหรอก คนน้อย
กล่องเนาะโอ้ย
โบยละ เก็บละ เก็บละ ผ้าเขาทำงานต้องเก็บก่อนนะคะ เก็บผ้าก่อนนะคะ ฝนตก ก็มาดูต้นไม้กันนะคะ อันนี้ก็ต้นอะไร อะไร ต้นเงินล้านหรืออะไรนี่แหละ ซื้อนานแล้วมาปลูก ผสมผสานหลายอย่าง มีทั้งต้นพริก แล้วก็เศรษฐีวินสัน แล้วก็ต้นมันมะขาม ยอดมะขามมาไว้ต้ม ต้มยำ ปลูกหลายอย่าง มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ซื้อกันไม่ทันยกมือดักกวักเรียกกันได้พี่เราจอดรอจอดคอยกันด้านนี้กันนะครับ
อันนี้ก็ต้นพริกออกดอกแล้ว
ด้านหน้าด้านใน
อันนี้ก็อะไรอะ เกี่ยวกับ
ตัวใหญ่ตัวอ้วนๆกันเลยนะครับ
เศรษฐีหรือเงินทองนี่แหละ ก็ปลูกไว้ อันไหนดีก็ปลูกไว้ มีทั้งตำหลอกตำลึง อันนี้ก็มัน มันมือเสือ มันดำนะคะ ก็มีมะระ ยอดมะระ อันนี้ก็ต้นมะขามเหมือนกันนะคะ มาตรงนี้ก็มีต้นมะละกอ ก็ ทับทิม ต้นทับทิม แล้วก็ต้น อะไรเนี่ย ออกดอกแล้ว ต้นยอ ต้นยอ ผสมผสานหลายอย่าง มะละกอก็มีสามต้น ว่าจะเอาไปปลูกที่ไทรน้อย เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ถนนเดี๋ยว รถวิ่งเข้าไปลงรถ วิ่งเข้าไปลำบาก เราต้องตัด อันนั้นก็อะไรอ่ะ เอ่อ ต้น รถเอามาปลูกผัก รถปิกอัพ เอามาปลูกผัก ผักผสมผสาน มีทั้งกระเจี๊ยบ ใบกะเพรา โหระพา รถคันนี้มีประโยชน์ ปลูกผัก มีทั้งใบแมงลัก สารพัดอย่าง สมที่เขาพูดบอกซื้อรถมาปลูกสะระแหน่เนาะ อันนี้สารพัดผักปลูก มีตะคงตะไคร้ มีมะขงมะเขือ สารพัด ทุกอย่าง สวนครัวอยู่บนรถคันนี้ กระเจี๊ยบ ชะอม สะระแหน่ก็มีแต่ไม่สวย สะระแหน่ สะระแหน่ไม่ค่อยสวย ค่ะ ก็จะจบคลิปอยู่ที่ผักอยู่บนรถนี่แหละ ปลูกไว้บนรถ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ